สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทั้งหลายสวัสดีจ้า มื้อนี้อั่นยายามาเที่ยวเด้อจ้ะท่านผู้ชม มาพักผ่อนจากเมืองทะเลเมืองที่แบบว่าเมืองที่เขาอั่น เมืองท่องเที่ยวเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอยู่ทางบ้านอั่นทางสวีเดนเนี่ยเขาเจ้าบ่ใส่แมสกันเด้อจ้ะท่านผู้ชม มาทะเลกันจ้ะ อืม เลยบ่ได้ทำคลิปเลยบ่ได้ไปหาพี่น้องทั้งหลายเนาะจ้ะที่นั่นไว้ให้ยายากลับบ้านสะดวกยามใดสิไปหาเด้อจ้ะเพราะว่า เขาไปหาในไลฟ์สดนะของเพื่อนๆ บางที่คลื่นมันบ่มีแม้แต่ท่านผู้ชม แต่นี่ยายาก็ถ่ายบางที่ก็ยังได้เติมเงินเรื่อย <laughs> อัน เน็ตมันบ่สะดวกแม้แต่ท่านผู้ชม เน็ตบ่ดีจ้ะอีกอย่างเปลืองเปลืองแก่ท่านผู้ชมนอกจากสิอยู่บ้านใช้ ไวไฟ อยู่บ้านเนาะแต่เนาะท่านผู้ชมมันจังหวะนั้น อันมันก็สวยอยู่จ้ะมีหอยมีหยังให้งมให้หยังแต่มันก็บ่สะดวกเนาะ มาไกลเด้ ขับรถมาอันหา หกชั่วโมงแม้แต่ท่านผู้ชมค่ำใส่นอนหันกินลมชมวิวแต่ว่ามื้ออื่นก็สิกลับแล้วล่ะ ก็เลยไปหาอันพี่น้องบ่สะดวกแน่ ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ จังไดก็ คอมเมนต์เอาไว้ยายาจะไปหาทุกๆคนเด้อจ้ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเด้อจ้ะ โชคดีมีความสุขทุกผู้ทุกคน เอาใจช่วยช่วยกันทุกๆคนเด้อจ้ะ ชมวิวกันจ้ะชมวิว ชมบรรยากาศนอกจากหม่องที่ยายามา เป็นเมืองอัน สวีเดนนี่ละ ทะเลที่ว่ามันติดกัน ถ้าข้ามทะเลไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นของอันประเทศนอร์เวย์เนาะจ้ะ
Vad är det här? Det här är läxor på resa, sommarkök och
อืม เดี๋ยวสิหมุนให้เบิ่งทางอันนั่นนำเนาะจ้ะ มาชมวิวกันนะนะคะทุกคนวิว แดดดีดีแดดร้อน มาเที่ยวทะเลกัน
Jag har koll på er så det är bra.
แดดดีดีจ้ะท่านผู้ชม แดดดีแต่ว่าอันหน้ากล้องมันอยากมัวแน่เพราะว่าอันอันหน้ากล้องยายามันแตก จะไปอีกหม่องหนึ่ง ไปอีกหม่องหนึ่งจะไปทะเลอีกหม่องหนึ่ง รถไปจอดไปพุ่นมากับพ่อบ้านนี่ละจ้ะ